ธนบัตรนะคะว่า
Arahato sammāsambuddhassa. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Musāvādā veramaṇī. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena sugatiṃ yanti. Sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ. Bhagavā tathāgatānaṃ ṭhitā ṭhitaṃ tathāgato abhisambujjhati
abhisambujjhitvā abhisametvā
Pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Evameva
Lo dhammā vaḍḍhanti.
และการประสานการปฏิบัติกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้เกียรติเป็นประธานในพิ
เรื่องจ่ายเอา แค่เป็นได้ไงวะ วัดของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยวันนวมินทรมหาราชในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้า ตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจสถาบันการที่สุดไม่ได้ ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งรัชสมัยในพระราชดำริน้อยใหญ่จำนวน 4,741 โครงการก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆที่คุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าจักน้อมนำแนวทางพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้เป็น
ถวายความเคารพ พระบรม พระ
ท่านประธานมือลง และท่าน ถวายความเคารพ สดเปลือย ถวายความเคารพ
มือลง
เจ้านายสมชายหานภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ มิได้ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิลำคลองเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ราษฎรโดยทั่วหน้าที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระราชทานโครงการจิตอาสาจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ ทำความสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาพัฒนาลำน้ำคูคลองทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขอย่างยั่งยืนสืบ
ขออนุญาตครับ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะท่านเบิกถุงดำที่รถกระบะ ที่บรรทุกน้ำอยู่ ข้างต้นปาล์มฉะนั้นก็ แยกย้ายกันปฏิบัตินะครับ จะเป็นหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองกระบี่ในสวนเนี่ย มันจะมีร่มไม้ท่านจะไม่ร้อนไม่เห็นพื้นที่ทำความสะอาดวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรที่คุณ ที่พระองค์ ทรงมีแก่เหล่าประสบนิกรชาวไทยมาช้านานนะ70 ปี ตามที่ ที่ผม